เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการเฉลยคำถามท้ายกิจกรรมที่ สามจุดสี่ หน้าที่ เจ็ดสิบ ข้อที่หนึ่งกันครับผม โดยคำถามข้อที่หนึ่งนะครับเขาก็ถามว่า แบบจำลองการทำงานของปอดมีส่วนประกอบ อะไรบ้างและแต่ละส่วนประกอบเปรียบได้กับอวัยวะใดของระบบหายใจครับผม โดยในกิจกรรมนี้นะครับ น้องๆก็จะได้รับแบบจำลองของปอดมาครับ นี่ครับผมแบบจำลองของปอด โดยเขาจะทำให้น้องๆเนี่ยสังเกตแบบจำลองของการทำงานของปอด และบันทึกส่วนประกอบทั้งหมดของแบบจำลอง โดยเปรียบเทียบกับอวัยวะของร่างกายในภาพ สามจุดหนึ่งสาม นะครับ โดยส่วนประกอบทั้งหมดของแบบจำลองมีอะไรบ้างครับผม ก็มีอย่างแรกเลยใช่ไหมครับ ก็คือกล่องพลาสติกตัวนี้ ซึ่งแทนกับ ภายในช่องปอดภายในช่อง เรียกว่าภายในช่องท้องของเราแล้วกันนะครับผม ก็คือภายในช่องอกแล้วกันครับ ขอโทษจริงๆครับ ภายในช่องอกของเรานะครับ ที่มีอวัยวะต่างๆของเราอยู่ ซึ่งอวัยวะเหล่านั้นมีอะไรบ้างก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ท่อนี้นะครับผมก็คือ เท่ากับ หลอดลมของเรานั่นเองครับ หลอดลมของเรา หรือก็ท่อลมของเรานี่แหละครับ แล้วลูกโป่งนี่แหละครับ แทนอะไรมีสองอย่างเลยด้วย มีถึงสองอันเลยซ้ายขวา ก็ลูกโป่งก็ต้องแทนพระเอกของเราเลยครับ ปอดครับผม อ่า แล้วทีนี้ อ่า แผ่นยางนี่แหละครับ แทนอะไร แผ่นยาง ก็แทน กล้ามเนื้อที่ช่วยในการหายใจของเราอย่างมากเลยนะครับ ก็คือกระบังลมครับผม โดยในการทดลองนะครับ เขาก็จะให้ยกแบบจำลองขึ้นด้วยมือข้างหนึ่ง จากนั้นใช้มืออีกข้างหนึ่งดึงแผ่นยางของแบบจำลองลงและค้างไว้ สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของลูกโป่งทั้งสองใบบันทึกผล เอาละครับ น้องๆคิดว่ามันจะเป็นยังไงครับ ถ้าน้องๆเนี่ยทำการดึงแผ่นยางนี้ลงมานะครับ ซึ่งทำให้ ปริมาตรของ ปริมาตรของ ไอ้กล่องพลาสติกนี้ครับ เพิ่มมากขึ้นครับผม จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือนี่ครับ ตามนี้แหละครับ พอน้องๆทำการ อ๋อ ทำการ ทำการปิดอันนี้ก่อนนะครับ อย่า อย่าเพิ่งเฉลยดีกว่า <laughs> ทำการดึงปริมาตรของ แผ่นยางนี้ลง ทำให้ปริมาตรของกล่องพลาสติกนี้เพิ่มมากขึ้น น้องๆจะเห็นว่าลูกโป่งพองนะครับ ลูกโป่งพองออก อ้าว เอาละครับ น้องๆคิดว่าทำไมครับ หรือเกิดอะไรขึ้น ทำไมปริมาตรของลูกโป่งเนี่ยถึงได้พองออกได้ล่ะ อืม ทีนี้ยังไม่จบครับ เขาก็บอกว่าให้ใช้มือข้างเดิมเนี่ยดันแผ่นยางของแบบจำลองขึ้นและค้างไว้ สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของลูกโป่งทำซ้ำ สองถึงสาม ครั้งแล้วก็บันทึกผลครับ เอาละครับ ใช้มือข้างเดิมนะครับ ดันแผ่นยางของแบบจำลองขึ้นและค้างไว้นะครับ จะเป็นยังไงครับ น้องๆคิดว่าจะเป็นยังไงครับผม น้องๆน่าจะเห็นเฉลยกันไปแล้วนะครับ งั้นก็เฉลยเลยกันครับว่าลูกโป่งจะแฟบครับผม ลูกโป่งจะแฟบ การที่ลูกโป่งแฟบหรือลูกโป่งพองออกนี่หมายถึงอะไรครับ ก็หมายถึง มีอากาศเข้านั่นเองครับ ส่วนนี้ก็คือมีอากาศออกนั่นเองครับ อืม เขาก็ให้ร่วมกันอธิบายเพื่อเปรียบเทียบการทำงานของแบบจำลองกับการหายใจนะครับ ว่ามันสัมพันธ์กันยังไง เอาละครับ แต่ตอนนี้นะครับเราก็ได้คำตอบของข้อแรกไปแล้วนะครับ ว่าแบบจำลองการทำงานของปอดมีส่วนประกอบอะไรบ้าง และแต่ละส่วนประกอบเปรียบได้กับอวัยวะใดของระบบหายใจ ก็ตอบตามนี้เลยนะครับว่า มีท่อครับผม ซึ่งเปรียบได้กับหลอดลม หรือท่อลม กล่องพลาสติก ซึ่งเปรียบได้กับ ภายในช่องอกของเรานะครับ มีลูกโป่ง ซึ่งเปรียบได้กับ ปอดครับ แล้วก็มีแผ่นยาง ซึ่งเปรียบได้กับ กระบังลมครับ อืม คำตอบของคำถามข้อที่หนึ่งก็เป็นตามนี้เลยนะครับผม แบบจำลองของการทำงานของปอดมีส่วนประกอบอะไรบ้าง และแต่ละส่วนประกอบเปรียบได้กับอวัยวะใดของระบบหายใจ ก็อย่างแรกเลยนะครับ คือท่อที่มาต่อกับลูกโป่งนะครับ ก็คือเปรียบได้กับหลอดลมหรือท่อลมที่นำอากาศเข้ามานั่นเอง กล่องพลาสติกที่ล้อมรอบทุกอย่างไว้ก็คือเหมือนกับภายในช่องอกของเราที่มีปอดมีหลอดลมมีทุกอย่างเลยนะครับ แล้วลูกโป่งเองก็เปรียบเสมือนกับปอดมีข้างซ้ายข้างขวาครับผม แล้วแผ่นยางก็เปรียบเสมือนกับกระบังลมครับ ที่ทำหน้าที่ในการช่วยในการหายใจเข้าหายใจออกครับผม ก็จบแล้วนะครับสำหรับคำถามข้อที่หนึ่ง ถ้ามีอะไรสงสัยสอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ติดเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างเนี้ย รู้อย่างนี้แล้วก็ดูคลิปความรู้ก่อนใครเลยนะคะ